เจ้าหน้าที่กองกำลังผาเมืองตรวจยึดกระสอบเป้ครับดัดแปลงเป็นกระเป๋าสะพายหลัง 30 กระสอบด้วยกัน ภายในบรรจุยาบ้ารวมกว่า 6 ล้านเม็ดหลังจากได้รับรายงานนะครับว่าขบวนการลักลอบค้ายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเตรียมจะขนยาล็อตใหญ่เข้าพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ส่งต่อไปยังพื้นที่ตอนในของประเทศ ระหว่างปฏิบัติการเจ้าหน้าที่พบกลุ่มชายต้องสงสัยราวๆ 30-35 คนแบกกระสอบสะพายหลังเดินลัดเลาะตามแนวป่าพอแสดงตัวเข้าตรวจค้นกลุ่มดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่จนเกิดการปะทะกันนานประมาณ 5 นาทีด้วยกันก่อนที่กลุ่มผู้ต้องสงสัยจะทิ้งสัมภาระแล้วก็หลบหนีไปได้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมพื้นที่แล้วก็ตรวจยึดยาเสพติดทั้งหมดเอาไว้เป็นของกลางนะครับ ขณะเดียวกันในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ก็ได้รับรายงานด้วยว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดจากเชียงรายไปที่อำเภอแม่สวยจึงมีการตั้งจุดสกัดแล้วก็พบรถต้องสงสัยที่ขับค่อนข้างชะลอนะครับก่อนที่หลังจากนั้นจะมีการเร่งเครื่องแล้วก็ฝ่าด่านไปเลยเจ้าหน้าที่จึงไล่ติดตามไปจนถึงบ้านปางปอยก่อนที่รถคันดังกล่าวขับเลี้ยวเข้าถนนลูกรังแล้วยางก็แตกนะครับคนขับเนี่ยคาดว่าเป็นชายอายุราวๆ 22 ถึง 24 ปีครับอาศัยความมืดวิ่งหลบหนีไปได้ภายในรถกระบะทะเบียนจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ไปเจอกระสอบและก็ถุงดำซุกซ่อนอยู่เบาะหลังจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าเป็นยาบ้า 350,000 เม็ดแล้วก็ไอซ์อีก 2 กิโลกรัมตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการขยายผลติดตามผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ทางสำนักงานปปส.ภาค 5 เขารายงานผลการขับเคลื่อนงานสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดรวมถึงสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ในพื้นที่ชายแดนภาคเหนือระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 ก็พบว่ามีการยึดของกลางเป็นยาเสพติดได้จำนวนมากครับไม่ว่าจะเป็นยาบ้า 211,874,242 เม็ดครับไอซ์อีกกว่า 13,000 กิโลกรัมเคตามีนอีกกว่า 2,000 กิโลกรัมฟิน 26 กิโลกรัมเฮโรอีนอีกกว่า 270 กิโลกรัม ในช่วงเวลา 8 เดือนยังพบว่าเกิดการปะทะกับขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดรวมถึง 38 ครั้งมีผู้เสียชีวิตจากเหตุปะทะ 18 รายและสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 15 รายนะครับโดยหน่วยงานด้านความมั่นคงก็ยังคงต้องเข้มงวดในการลาดตระเวนตรวจสกัดแล้วก็ขยายผลอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะสกัดกั้นยาเสพติดไม่ให้เล็ดลอดเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศครับ